ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนากว้างสุดลูกหูลูกตาอากาศอุ่นสบายและลมพัดเย็นชื่นใจใจดีเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีอาศัยอยู่กับแม่ในกระท่อมไม้หลังเก่าแม่ของเธอเป็นคนขยันทำงานและเลี้ยงใจดีมาตั้งแต่ยังเด็กแต่อยู่มาวันหนึ่งชีวิตของใจดีก็เปลี่ยนไปอย่างไม่คาดฝัน ตอนที่เธออายุครบสิบเจ็ดแม่ของใจดีได้พบกับชายชราคนหนึ่งชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาเขาเป็นพ่อค้าตาบอดที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงในหมู่บ้านข้างเคียงเขาต้องการใครสักคนมาดูแลบ้านและช่วยงานที่เขาทำไม่ไหว แม่ของใจดีที่มีภาระหนี้สินและชีวิตที่ลำบากเห็นโอกาสที่จะได้หลุดพ้นจากความยากลำบากจึงตกลงที่จะส่งใจดีไปอยู่กับชายตาบอดคนนี้โดยที่ใจดีไม่เคยรู้มาก่อนวันหนึ่งแม่ของเธอบอกแค่ว่าใจดีแม่ขายลูกให้กับคนหนึ่งเขาจะดูแลลูกและให้ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเรา ใจดีตกใจและเสียใจแต่เธอไม่มีทางเลือกอื่นเมื่อแม่ตัดสินใจไปแล้วเธอถูกพาไปส่งที่บ้านของชายตาบอดชายคนนั้นชื่อว่าลุงปานเขาเป็นคนเงียบๆไม่พูดอะไรมากมายแต่ใจดีกลับรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากเขา แม้ว่าใจดีจะต้องทนอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นธรรมแต่ทุกครั้งที่เธอทำงานบ้าน หรือนำอาหารมาให้ลุงปานเธอเริ่มสังเกตว่าลุงปานไม่ใช่คนตาบอดที่หมดความหวังแต่กลับเป็นคนที่เต็มไปด้วยปัญญาและความสุขุม ลุงปานเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาให้ใจดีฟังเรื่องราวของการเดินทางที่เขาเคยพบเจอและคนที่เขาเคยรักเขาสูญเสียการมองเห็นจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนแต่ความรู้สึกที่เขามีต่อโลกยังคงลึกซึ้ง ใจดีเริ่มมองเห็นแง่มุมอื่นในชีวิตผ่านมุมมองของลุงปานจากความไม่เต็มใจเธอเริ่มเข้าใจความหมายของการให้และการรับ และได้เรียนรู้ว่าบางครั้งชีวิตที่เราคิดว่าเราไม่ได้เลือกอาจเป็นชีวิตที่นำพาเราไปสู่ความสุขที่ไม่คาดฝัน เวลาผ่านไปใจดีกับลุงปานเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นทุกครั้งที่ลุงปานเล่าเรื่องราวใหม่ๆ ใจดีก็รู้สึกว่าเธอได้เปิดโลกใหม่ ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ท้ายที่สุดเธอพบว่าชีวิตนี้ไม่ได้มีแค่การเห็นด้วยตาแต่การสัมผัสด้วยใจหลังจากที่ใจดีได้ใช้ชีวิตอยู่กับลุงปานมาระยะหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆจากความเป็นนายจ้างและลูกจ้าง สู่ความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น วันหนึ่งขณะที่ใจดีกำลังทำความสะอาดบ้านเธอพบหีบไม้เก่าแก่ซ่อนอยู่ใต้เตียงของลุงปานความสงสัยเริ่มก่อตัวในใจเธอจึงตัดสินใจเปิดหีบออกด้านในเต็มไปด้วยจดหมายเก่าและภาพถ่ายที่จางไปตามกาลเวลาจดหมายเหล่านั้นเขียนด้วยลายมือที่สวยงามและมีรูปของหญิงสาวคนหนึ่งที่ใจดีไม่เคยเห็นมาก่อนหญิงสาวในรูปนั้นยิ้มอ่อนโยนดูมีชีวิตชีวาและมีความสุขใจดีจึงเก็บรูปถ่ายกลับไปที่เดิมและรอถามลุงปานในเวลาที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลามื้อค่ำใจดีนั่งเงียบขณะที่ลุงปานกินข้าวเธอลังเลว่าจะถามคำถามดีหรือไม่แต่ในที่สุดก็เอ่ยออกมาลุงปานคะหญิงสาวในภาพที่อยู่ในหีบไม้ใต้เตียงคือใครหรือคะ ลุงปานเงียบไปครู่หนึ่งรอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าที่มีรอยย่นจากอายุเธอคือคนที่ฉันรักมากที่สุด ในชีวิตเธอชื่อว่าบัวผันเราเคยคิดว่าจะแต่งงานกันแต่โชคชะตาพาให้เราต้องแยกจากกัน ใจดีนิ่งฟังด้วยความตั้งใจแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเธอคะ ลุงปานถอนหายใจลึกเขานึกถึงวันที่แสนเจ็บปวด เราสองคนเคยเป็นคู่รักที่มีความสุขแต่บัวผันเสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนั้นอุบัติเหตุที่ทำให้ฉันตาบอดด้วยเช่นกันตั้งแต่นั้นฉันจึงตัดสินใจเก็บตัวเงียบๆไม่ออกไปพบใครอีก เรื่องราวของลุงปานทำให้ใจดีสะเทือนใจมากเธอรู้สึกเห็นใจและเข้าใจถึงความโดดเดี่ยวที่ลุงปานต้องเผชิญมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแม้ว่าชายชราจะไม่เคยบ่นเรื่องความตาบอดแต่เธอก็สัมผัสได้ถึงความเศร้าในใจลึกๆของเขา วันหนึ่งใจดีได้ยินข่าวจากหมอที่เข้ามาตรวจสุขภาพประจำปีให้ลุงปานหมอบอกว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่อาจช่วยรักษาตาของลุงปานได้แต่ต้องใช้เงินจำนวนมากใจดีจึงตัดสินใจที่จะทำทุกวิธีทางเพื่อหาเงินมาช่วยลุงปาน เธอเริ่มต้นจากการทอผ้าและทำงานพิเศษ ในหมู่บ้านขายของที่ตลาดท้องถิ่น ทุกวันใจดีทุ่มเททำงานอย่างหนักแต่ไม่เคยบ่นเพราะในใจของเธอมีเพียงความหวังว่าลุงปาน จะได้มองเห็นอีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านไปใจดีสะสมเงินได้มากพอที่จะพาลุงปานไปพบหมอแม้ลุงปานจะบอกว่าไม่จำเป็นแต่ใจดีขยันขยอจนลุงปานยอมตกลงในที่สุดวันผ่าตัดก็มาถึงใจดีเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อขณะที่ลุงปานอยู่ในห้องผ่าตัด หลังจากหลายชั่วโมงผ่านไปหมอออกมาพร้อมกับรอยยิ้มการผ่าตัดสำเร็จแล้วครับลุงปานอาจจะต้องพักฟื้นสักระยะแต่มีโอกาสสูงที่เขาจะมองเห็นอีกครั้ง ใจดีน้ำตาไหลด้วยความดีใจเธอรู้ว่าความพยายามของเธอไม่สูญเปล่าเธอจะได้เห็นลุงปานมองเห็นแสงสว่างอีกครั้งและมันจะเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาล หลังจากการผ่าตัดที่สำเร็จลุงปานต้องพักฟื้นเป็นเวลาหลายสัปดาห์หมอบอกว่าตาของเขาต้องใช้เวลาในการปรับตัวใจดีดูแลลุงปานอย่างใกล้ชิดไม่ยอมให้เขาเครียดหรือกังวลใดๆเธอเฝ้ารอทุกวันอย่างมีความหวังและเต็มไปด้วยความรักที่เพิ่มพูนขึ้นทุกครั้งที่ได้เห็นรอยยิ้มของลุงปาน วันหนึ่งหลังจากผ่านไปเกือบหนึ่งเดือนหมอได้นัดลุงปานมาเพื่อตรวจสภาพตาหลังการผ่าตัดอีกครั้งเมื่อถึงเวลาที่หมอค่อยๆเปิดผ้าพันแผลออกลุงปานนั่งนิ่งใจดีนั่งข้างๆเขาหัวใจของเธอเต้นแรงไม่สามารถระงับความตื่นเต้นได้ ลองเปิดตาดูนะครับหมอกล่าวอย่างอ่อนโยน ลุงปานค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆแสงแรกที่เข้ามาสู่ดวงตาทำให้เขากระพริบตาหลายครั้งเพื่อปรับสภาพกับแสงสว่างที่เขาไม่ได้เห็นมานานหลายปี ผม ผมเห็นแล้ว เสียงของลุงปานสั่นสะท้านเล็กน้อยเมื่อภาพแรกที่เห็นค่อยๆปรากฏขึ้นมา มันคือภาพของใจดีที่ยืนอยู่ข้างเขารอยยิ้มของเธอสว่างไสว น้ำตาแห่งความสุขไหลออกมาแก้ม ใจดีรีบจับมือของลุงปานลุงเห็นจริงๆหรือคะเสียงของเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและดีใจ ใช่ฉันเห็นแล้วลุงปานตอบเบาเขามองดูเธออย่างละเอียดใจดีที่เขาเคยรู้จักผ่านเสียงและสัมผัส ตอนนี้เขาได้เห็นเธอจริงๆเด็กสาวที่เขาเคยคิดว่าเป็นเพียงผู้ช่วยเหลือตอนนี้กลับกลายเป็นคนสำคัญที่สุด ในชีวิตของเขาความอ่อนโยนและความเสียสละที่เธอทำให้เขาตลอดมามีความหมายมากยิ่งขึ้น เมื่อได้เห็นเธอด้วยตาของตัวเอง หลังจากการตรวจเสร็จสิ้นลุงปานและใจดีกลับมาบ้านด้วยความยินดีลุงปานเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่แตกต่างจากที่เขาเคยรู้จักการได้มองเห็นโลกอีกครั้งทำให้เขาเริ่มหวงแหนและซาบซึ้งกับสิ่งรอบตัวมากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างดูสดใสและมีความหมายสำหรับเขา ลุงปานเริ่มลงมือทำงานต่างๆเองอีกครั้งเช่นการทำสวนและซ่อมแซมบ้านที่เขาเคยต้องพึ่งพาคนอื่น หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้ชวนใจดีไปเยี่ยมชมสถานที่ที่สำคัญในชีวิตของเขาที่ซึ่งเขาเคยไปกับบัวผันในอดีตและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ลุงปานพาใจดีไปยังบ้านเก่าที่เขาเคยอาศัยอยู่กับครอบครัว ใจดีที่เต็มไปด้วยความยินดีและความหวังเดินเคียงข้างลุงปานไปในทุกที่เธอรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นและความรักที่เริ่มเติบโตในใจของลุงปานที่มีต่อเธอทั้งสองคนเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้นทุกวัน ในคืนหนึ่งขณะที่นั่งอยู่บนระเบียงบ้านใจดีมองดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวลุงปานนั่งข้างเธอพูดขึ้นอย่างช้าๆว่าใจดีขอบคุณมากสำหรับทุกอย่างที่เธอทำให้ฉัน ถ้าไม่มีเธอชีวิตฉันคงจะมืดมนไปตลอด เธอคือแสงสว่างของฉัน ใจดีหันมายิ้มให้หนูเพียงแค่ทำตามหัวใจของตัวเองค่ะลุงปานคือคนสำคัญของหนูเช่นกัน ความรู้สึกที่เคยเป็นเพียงความผูกพันระหว่างผู้ช่วยเหลือ และผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือกลับกลายเป็นความรักที่แท้จริงลุงปานและใจดีไม่เพียงแค่มองเห็นกันด้วยสายตาแต่พวกเขาได้มองเห็นกันด้วยหัวใจ เรื่องราวชีวิตของลุงปานและใจดีจึงเริ่มต้นขึ้นในรูปแบบใหม่พวกเขารู้ว่าการได้พบกันนั้นเป็นโชคชะตาที่นำพาความสุขและความหมายมาสู่ชีวิตของทั้งคู่ไม่ว่าจะมองด้วยสายตาหรือมองด้วยหัวใจพวกเขาจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป